คุยกันหลังอ่านกับมังงะวันพีชในตอนที่ 1101 ซึ่งในเนื้อหาในตอนนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคุมะแท้จริงแล้วเขานั้นรู้มาตลอดนะว่าลูฟี่คือลูกชายของดากอนตั้งแต่ก่อนที่ลูฟี่นั้นจะออกเดินทางมันก็เลยทำให้ตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาที่เราได้เห็นกันเนี่ยนั่นคือคุมะนั้นรู้อยู่แล้วนะว่าลูฟี่เขานั้นคือลูกชายของดากอนเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทิลบาร์กชาบอนนี่หรือแม้กระทั่งในช่วง2ปี time skip ที่คุมะนั้นไปเฝ้าเรือซันนี่กับกลุ่มหมวกฟางเรื่องราวพวกนั้นนะฮะมันก็จะได้ถูกเฉลยมาในเนื้อหาในตอนนี้นั่นเอง ส่วนประเด็นที่2นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่ดากอนเขานั้นคุยกับคุมะเกี่ยวกับลูฟี่ในตอนนั้นโดยที่ในเรื่องการย้อนอดีตเนี่ยมันมีทั้งเรื่องราวที่ลูฟี่อยู่ที่บ้านเกิดเรื่องราวที่บอกนะว่านอกจากคุมะในคณะปฏิวัติในตอนนั้นก็จะไม่มีใครรู้นะว่าดากอนเนี่ยเขาได้มีลูกชายนั่นคือลูฟี่เพราะว่าขนาดอิวานคอฟที่เป็นคนสนิทเนี่ยเขาเนี่ยก็ยังไม่รู้เรื่องราวพวกนี้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็น่าจะหมายความว่าแม่ของลูฟี่เนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นคนของคณะปฏิวัติและแม่ของลูฟี่นี่ก็น่าจะอยู่ที่อาณาจักรโกอาเหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นประเด็นนะว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดมันจะเป็นการปูเรื่องราวไปสู่แม่ของลูฟี่แล้วก็เป็นการปูเรื่องราวไปสู่การเจอกันของลูฟี่และก็ดากอนหรือไม่ และหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวดราม่าเรื่องเศร้าอะไรพวกนี้นะฮะที่โคมานั้นส่งจดหมายไปแล้วก็ไปถึงบอนนี่แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจนี่คือบอนนี่เนี่ยเธอนั้นออกเดินเรือตั้งแต่วัยเด็กเพื่อที่จะได้ตามหาคุมาพ่อของเธอซึ่งนั่นหมายความว่าตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาบอนนี่เนี่ยในตอนที่เธอนั้นใช้ร่างเด็กนั่นคือร่างที่แท้จริงของเธอตลอดมาและร่างที่เราเห็นจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันคือร่างที่มาจากพลังผลปีศาจและนั่นก็ทำให้เราได้เห็นว่าบอนนี่ที่มีอายุแค่นี้เนี่ยเธอนั้นจะมีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงมากขนาดนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอนนี่นั้นมีอายุเทียบเท่าลูฟี่ของจริงในตอนนั้นความสามารถของเธอนั้นก็น่าจะมากขึ้นและก็มีความเก่งกาจที่มากขึ้นกว่านี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่เป็นประเด็นที่มันน่าสนใจที่สุดเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่บอนนี่เธอนั้นสามารถจินตนาการถึงนิกาแล้วก็ใช้พลังอนาคตที่บิดเบี้ยวโดยการเปลี่ยนร่างกายของเธอให้กลายเป็นอนาคตเหมือนกันนิกาซึ่งนั่นคือความสามารถที่ไม่น่าสนใจมากนะว่าบอนนี่เนี่ยเธอนั้นสามารถเลียนแบบนิกาได้มากขนาดไหน และก็การใช้ร่างอนาคตในการเลียนแบบบอนนี่เนี่ยมันมี limit และมีความสามารถขนาดไหนกันแน่ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนี่คือบอนนี่ถ้าเกิดว่าความสามารถพลังผลปีศาจของเธอนั้นตื่นขึ้นมันจะทำให้เธอนั้นมีความสามารถที่เก่งขึ้นและโกงขึ้นขนาดไหนยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ